สวัสดีครับวันนี้เรามา ฉีดยาฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับตอนนี้ มาชาร์จแบตอยู่นะฮะ ซึ่งรถเข้าไปไม่ได้ฮะทุ่งนาของลูกค้าอยู่ นู้นนะครับอยู่ข้างในนะฮะ มีต้นไม้ เยอะนะครับตรงนั้นในบริเวณต้นไม้ตรงข้างในตรงนู้นนะครับ คือนาของลูกค้าเราจะ รอบนี้พ่นลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วเป็น18 ไร่ที่ว่า ความกว้างไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันยาวมากครับผม ก็จะลำบากหน่อยวันนี้แต่ไม่เป็นไรครับ ขอแค่มีใจก็ไปถึงครับผมไม่เป็นไรเหนื่อยหน่อยช่างมันนะฮะ ขอให้ลูกค้าได้ใช้บริการเราเราก็โอเคแล้วครับ ที่ผ่านมาเราไปพ่นก็เห็นผลอยู่นะครับผมคือหญ้าในนาข้าวก็ตายเลยนะครับ ก็โอเคอยู่นะฮะเราก็ป้องกันตัวเราเองนะครับอย่า ก็พยายามอยู่เหนือลมนะฮะ เวลาโดนมาใกล้เราเราก็ปิดก่อนเราก็เดินหนีก่อนนะฮะไม่ให้มันพ่นสารนะครับผมเพื่อป้องกันตัวเราเองด้วยนะครับ ก็คงรอแบตเต็มอีกสักพักหนึ่งครับจะไปต่อนะฮะตอนนี้ลุงกับโดรนอยู่ตรงนู้นนะฮะไกลๆ ข้างใน ตรงนู้นนะฮะคนเดินอยู่ รอแบตเต็มแล้วค่อยไปทีเดียว โอเค